ฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเยาวชนและนักเรียนนักศึกษาเพราะตอนนี้ หลายคนอย่างตะกี้จะพูดเรื่องกลุ่มแคร์
ใช่ครับกำลังจะถามว่ากลุ่มแคร์เนี่ยไหนๆคือช่วงนี้มันมีนักศึกษาหลายกลุ่มมากเลย
ครับ
อยากรู้ว่ากลุ่มแคร์เองก็เป็นตัวแทนของภาคประชาชนที่หลายๆคนให้ความสนใจอยู่
ใช่ครับ
เอาพูดถึงในเรื่องของรัฐธรรมนูญจะมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆตอนแรกกลุ่มแคร์เนี่ยก็มองประเด็นรัฐธรรมนูญไว้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มองว่าจะเร็วเพราะคิดว่าปัญหาเศรษฐกิจมันหนักหนามันรออยู่ข้างหน้าและคิดว่าหลังจากที่เราได้เห็นมาตรการเศรษฐกิจอะไรที่จะพอประคองกันไปได้บ้างแล้วเราก็จะพูดถึงประเด็นรัฐธรรมนูญแต่มาวันนี้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งมาตรการเศรษฐกิจก็ยังไม่เห็นอะไรที่จะชัดเจนมาเลยนะครับ
ครับ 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 ครับ
เรื่องปรับครม.ซึ่งมีผลแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆผมผิดหวังคือไม่ได้คิดว่าจะทำให้นำไปสู่แก้ปัญหาอะไรนะครับแต่พอมาตรการเศรษฐกิจไม่ชัดเจนเนี่ยมาตรการทางด้านการเมืองมันก็เริ่มชัดเจนแล้วว่ามันมีปัญหาแน่
ฮะ อ๋อเห็นรายชื่อเลยใช่ไหม ครับ ฮะ
ยิ่งพอมีแฟลชม็อบด้วยงั้นคือก็เลยคิดว่าเราคงจะต้องช่วยกันหาทางออกงั้นก็คิดว่าจะหาทางออกยังไงหนึ่งก็คือออกจากวิกฤตครั้งนี้ยังไงอันที่สองคือรัฐธรรมนูญที่ทุกคนอยากเห็นนี่ที่ทางกลุ่มเยาวชนปลดแอกซึ่งเป็นประชาชนปลดแอกเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่รัฐธรรมนูญในฝันเป็นยังไง
อืม อืม อืม
คือตอนนี้รัฐธรรมนูญในฝันเนี่ยมันไม่รู้ฝันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะอย่างมีคนพูดเหมือนกันบอกว่าไอ้ตอนปี 40 เนี่ยที่บอกมีสสรแล้วสสรก็มาร่างอะไรเงี้ยแต่สสรในยุคนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีฉันทามติบางอย่าง
อืม อืม
ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์พฤษภา 35 แล้วประชาชนมีการรวมความเห็นมากมายฉันทามตินั้นเนี่ยก็มาสู่เป็นรัฐธรรมนูญ 40 แต่วันนี้ ผมว่าถ้าหากจะต้องมีการพูดถึงรัฐธรรมนูญในฝันเนี่ย
ครับ
ตรงฉันทามติเรื่องเหล่านี้คืออะไร
อืม
องค์กรอิสระเป็นอย่างไรเรื่องการได้มาของสภาผู้แทนราษฎรหรือควรจะมีวุฒิสภาหรือไม่แล้วถ้ามีแล้วจะมีอำนาจแค่ไหนจะมาจากไหนอะไรอย่างไรโอ้มันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องมีการพูดคุยฉะนั้น
ครับ
เลยคิดว่างั้นต้องมาระดมความเห็นกันไหมก็เลยเอางั้นเรามาเริ่มระดมความเห็นกันแล้วกัน
อา
วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่8เนี่ยก็ไปเชิญ
ครับ ครับ
คนที่เป็นนักคิด อย่างเช่นนักวิชาการ
อืม
อาจารย์ธเนศอาภรณ์สุวรรณอาจารย์เข็มทองต้นสกุลรุ่งเรืองอาจารย์จรอึ้งภากรนะครับแล้วก็ยังมีอาจารย์นักการเมืองเช่นคุณจาตุรนต์ฉายแสง
อืม อ๋อ ครับ
มีมาจากประเภทพวกศิลปินก็มีอย่างคุณฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุล
เอามาด้วยเหรอครับคุณน้ำมาด้วยนะครับ
คุณฮาร์ท มีอย่างดาราอย่างคุณจอห์นวินยูอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีเยาวชน
อา
มีตัวแทนที่เป็นเลขาธิการสนทคุณจทาทิพย์สิริขันธ์
ครับ อ๋อโอเค
แล้วก็มี เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นนักปราศัยมือต้นๆของประเทศแล้วตอนนี้คือคุณแชมป์
ที่ อ๋อโอเคที่ธรรมศาสตร์นั่นเปล่าครับโอเคอ๋อมาด้วยนะครับ
ที่ ธรรมศาสตร์ เนี่ยมาด้วยงั้น
นี่คุณหมอเอากวาดมือดีมาหมดเลยนะเนี่ย
คืออยากจะฟังจากคนทุกกลุ่มทุกวัยเพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงอนาคตทางการเมืองของประเทศอย่างไรจะช่วยกันฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ยังไงแล้วอะไรคือสิ่งที่เขาอยากเห็นใน
ครับ ฮะ ครับ
รัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่
ครับวันเสาร์นี้ช่วงกี่โมงนะฮะขอย้ำอีกทีหนึ่ง
บ่ายโมงถึง5 โมงเย็น
บ่ายโมง 5 โมงเย็นก็คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook
ทาง Facebook Live ของแก
ของกลุ่มแคร์
ฮะแล้วถ้าตอนนี้
นะครับ
บอกว่ามีประกาศรับแต่ก็ได้แค่70คน
ครับ
คงเต็มไปแล้วฮะ
ผมว่าดูทาง Facebook ดีกว่านะครับ
ครับผม
ไหนๆผมพูดถึงเรื่องนี้ผมจะขออีกสักคำถามสองคำถามนะครับคุณหมอฮะก่อนที่จะหมดเวลาลงคือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่าหลายกลุ่มเนี่ยอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ว่ามันเกิดความขัดแย้งกันเองหรือเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วกัน
อืม ใช่
ในเรื่องของว่าจะแก้ในเรื่องไหนบางท่านเสนอเนี่ยบอกว่าเอาเฉพาะมาตรา256เลยนะครับแก้มันมาตราเดียวเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งสสรขึ้นมา
ใช่ครับ
บางท่านเนี่ยบอกว่าอยากจะเห็นการหยุดการใช้เรื่องของบทเฉพาะกาลไปก่อน
อืม
นั่นก็หมายถึงกลุ่มสวต่างๆเนี่ยนะอย่ามามีส่วนร่วมเลยก็กลายเป็นรัฐธรรมนูญตัวจริงไปเลยฉบับจริงๆ
ครับ ครับ
หรือบางท่านเสนออะไรต่างๆนานา คุณจตุพรพรหมพันธ์เสนออย่างนี้ฮะคุณจตุพรบอกว่า ผมขอเสนอว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เป็นฉันทามติก่อนเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่าง พร้อมเพรียงกับทุกภาคส่วนที่เห็นด้วย
ครับ
ในมุมมองคุณหมอสุรพงษ์คุณหมอสุรพงษ์อยากจะเห็นการแก้ในไหนมากกว่ากันฮะ256หรือว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้มาตรานู้นมาตรานี้หรือมีความเห็นยังไงฮะ
คำถามที่ผมตั้งไว้ในใจคือว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ คือถ้าเป็นเวลาปกติบ้านเมืองปกติแล้ว ชีวิตของเรายังไม่ต้องกระทบกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจอะไรมากมายเนี่ยผมคิดว่าอ่ะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ยังมีเวลาแต่มาวันนี้มันไม่ใช่ไงฮะมาวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเวลาที่เหลืออยู่ ที่คลื่นเศรษฐกิจที่รุนแรงกำลังจะซัดเข้ามาเนี่ยมันไม่มากแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองดูเนี่ยผมคิดว่าต้องโฟกัสต้องคิดว่าเราจะทำอะไรที่เป็นกุญแจดอกแรกที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อย่างคนชอบพูดอยู่เสมอว่ากลัดกระดุมเม็ดแรกถ้ากลัดผิดมันก็ผิดเลย
ครับ ผิดหมด
งั้นผมคิดว่าถ้าเสนอไปเยอะแยะมากมายเนี่ยหนึ่งโอกาสจะประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะน้อยก็เพราะว่าคือเบลอตกลงไม่รู้แล้วต้องการอะไรนะฮะคือว่า กุญแจดอกแรกที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้คือมาตรา256ก็คือว่าจะทำอย่างไรให้เราสามารถจะแก้รัฐธรรมนูญได้เพราะว่า มาตรา256เนี่ยเป็นมาตราที่ออกแบบมาเพื่อทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าต้องอาศัยองค์ประกอบคือ ความเห็นชอบจากสมาชิกของ2สภา750คนเกินกึ่งหนึ่งและในกึ่งหนึ่งนี้ก็จะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาอย่างน้อยคือ84คน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากสมมุติว่าไปแบบ เล่นประเด็นอื่นๆจนทั้งทำให้วุฒิสภาเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่เอาด้วยไอ้ตรงจุด ดอกแรกเนี่ยก็ทำให้สำเร็จอยู่แล้วฉะนั้น
เขาก็ปฏิเสธไปเลย
งั้นต้องแก้ตรงดอกแรกก่อนว่าให้ผ่าน256คือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีสมาชิกวุฒิสภา84คนหรอกขอให้เป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิก2สภาอันนี้ก็ได้หลังจากนั้นค่อยมาดูว่าอะไรที่จะเป็นเรื่องที่จะต้องแก้เร่งด่วนถ้าในความคิดผมตอนนี้นะฮะคือมองดูว่าวันนี้เราต้องการรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ งั้นถ้าหากบอกว่าเศรษฐกิจที่มาอยู่ตอนนี้มันรับมือไม่ได้อาจจะต้องทำไงให้มีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเช่นอาจจะต้องขอว่าทางรัฐบาลถ้าหากมองดูว่าไม่ไหวแล้วจะลาออกไหมหรือจะยุบสภาไหม
ครับ ฮะ
ถ้าลาออกแล้วยุบสภาแล้วถ้าสุดท้ายแล้วจะต้องเลือกรัฐบาลใหม่นายกคนใหม่ อาจจะต้องขอว่าครั้งนี้ขอให้เป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่าสมาชิกวุฒิสภาอย่าเพิ่งมาตัวมีส่วนร่วมในการคัดเลือกนายกรัฐมนตรีเลยงั้น
อืม
<coughs> อาจจะต้องไปแก้มาตรานั้นทีหลัง
ครับ
เพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
และเรื่องอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามีเวลา
แต่มันจะตามมา
เพราะว่าถ้าหากสมมติว่าไปมีสสรนะฮะ กว่าจะมีสสรเลือกสสรได้กว่าจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่กว่าที่จะใช้รัฐธรรมนูญใหม่ลงประชามติกว่าจะมีการประกาศมีเลือกตั้ง ไม่รู้วันนั้นบ้านเมืองเศรษฐกิจจะไปถึงไหนแล้ว
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับเอาขออีกสักหนึ่งคำถามสุดท้ายครับคุณหมอฮะอะไรจะเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้เป็นแรงผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยเขามีความจริงใจ ที่จะแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มต่างๆเนี่ย
ครับ
เห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือผมคิดว่าความเห็นของกลุ่มต่างๆเนี่ยถ้าออกมามากขึ้นออกมาไม่ใช่เพียงแค่เยาวชนเท่านั้นออกมาจากคนทุกๆกลุ่มเลยประชาชนทั่วไปชาวบ้านร้านตลาดแม้แต่ชนชั้นกลางเจ้าของกิจการหรือแม้แต่ นักวิชาการประชาชนบอกหมดแล้วว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วสถานการณ์แบบนี้ไม่ไหวแล้วมันก็คงเป็นเสียงดังพอสมควร
อืม ครับ
แต่อันนึงที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากคือเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
เพราะว่าเดือนตุลาคมที่เศรษฐกิจที่เราคาดการณ์กันว่ามันจะหนักหนาเนี่ยผมยังไม่เชื่อและไม่คิดว่าสิ่งที่พูดมาว่าเราถึงก้นเหวแล้วในไตรมาสที่2ของธนาคารไทยพูดอย่างนั้นนะไม่จริงผมไม่เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเรายังไม่ถึงก้นเหวเลย
อืม อืม ครับ
แล้วพอไตรมาสที่3ไตรมาส4จะหนักนี่นะถึงตรงนั้นแหละจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าไม่ไหวละ
อืม
อะไรที่มันเป็นกติกาที่มันไม่สอดคล้องกับการแก้ปัญหานี้ก็ต้องแก้ผมว่าตรงนั้นแหละกระแสที่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ
ครับ